สวัสดีค่ะเมย์จากช่อง May's World ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเมย์ได้ทำกางเกงขายาวไปนะคะ คลิปนี้เมย์จะทำเสื้อเบาๆใส่คู่กับกางเกงนะคะ วันนี้เมย์ทำเป็นเสื้อเปิดไหล่ติดยางยืดค่ะ มีโบน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ได้2แบบนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใส่แบบเปิดไหล่นะคะเซ็กซี่เซ็กซี่หรือว่าใส่ปิดไหล่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยก็ได้ ไปชมกันเลยค่ะว่าเมย์ทำเสื้อตัวนี้ยังไงนะคะ
ขอบกระดาษตรงนี้เป็นกลางหน้า เมย์วัดจากกลางหน้าเข้ามา 30 เซนค่ะ ขีดเส้นตรงตรง 30 เซนนี้นะคะ วัดจากข้างบนลงมา 3 เซน เป็นระบายค่ะ ขีดเส้นขวาง แล้วก็วัดลงมาอีก 3 เซนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นระบายเหมือนกันนะคะ ขีดเส้นขวางเหมือนกันเลย วัดจากระบายที่ 2 ลงมา 12 เซน ขีดเส้นนี้ค่ะไปทางซ้ายมือก่อนนะคะ วัดออกมา 6 เซนค่ะ โค้งวงแขน เมขีดตรงเส้น 6 เซนนี้นะคะ ยาวลงมาเลย วัดความยาวเสื้อค่ะ วัดจากระบายชิ้นที่ 2 นะ ชั้นที่ 2 ลงมา เป็นความยาวเสื้อที่ต้องการ เมทำที่ 32 เซน ขีดเส้นความยาวเสื้อค่ะ เมย์จะวัดลงมา 1 เซนนะคะ จากความยาวเสื้อ ตรงนี้เมย์ทำเป็นช่องสอดยางยืดค่ะ เมย์ใช้ยางยืดประมาณ 0.5 เซนนะคะ แพทเทิร์นเสื้อเสร็จแล้ว เรามาดูแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อขีดเส้นตรงมาก่อนค่ะ เมวัดลงมา 3 เซน 3 เซน เป็นระบายเหมือนตัวเสื้อนะคะ ขีดเส้นขวาง ขีดทั้ง2เส้น เมวัดออกมาค่ะ 25 เซน ขีดเส้นตรงเส้น 25 เซนตรงนี้ ขีดยาวลงมาเลยค่ะ วัดจากระบายชิ้นล่างนะคะ ลงมา 12 เซนเท่ากับตัวเสื้อ แล้วก็เมวัดออกไปตรงนี้อีก 4 เซนค่ะ โค้งวงแขน ขีดเส้น 4 เซนตั้งฉากลงมา ทำความยาวแขนเสื้อค่ะ ตรงนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เมย์ทำที่ 18 เซน วัดจากระบายลงมานะคะ ขีดความยาวแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อตรงนี้เมย์จะทำระบายนิดนึง เมย์ก็จะขีด 2 เซน 2 เซนค่ะ แล้วก็ขีดเส้นระบาย แพทเทิร์นแขนเราก็เสร็จแล้วค่ะ ได้ลักษณะนี้ แพทเทิร์นเสื้อก็ได้ลักษณะนี้ ลักษณะใกล้ๆกันเลยนะคะ เมย์เอาแพทเทิร์นไปวางบนผ้า แล้วผ้าเมย์ไม่พอเนื่องจากเมย์ใช้เป็นผ้าเศษค่ะ เมย์ก็จะวัดจากกลางหน้าเข้ามา 5 เซน ตัดออกไป 5 เซนนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็แขนเลยค่ะ นำแพทเทิร์นที่ตัดแล้วมาวางบนผ้าที่เป็นสันทบ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณ 1 เซน เราจะตัด 2 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้เสื้อ 2 ชิ้น แขนเสื้อก็เหมือนกันค่ะ วางสันทบเหมือนกัน ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณ 1 เซนค่ะ แล้วก็ตัด 2 ชิ้นได้ลักษณะนี้ เอาเสื้อด้านถูกขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาเสื้อด้านถูกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ประกบลงไป เย็บตะเข็บด้านข้างค่ะ ทั้งสองข้างเลย เย็บแล้วก็ซิกแซกไปเลย ใครมีจักรโพ้งก็โพ้งนะคะ เย็บเสร็จรีดให้เรียบร้อย ตัวเสื้อก็จะได้ลักษณะนี้ เมย์จะพับเย็บชายเสื้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นชายเสื้อ พับขึ้นมา2ครั้ง กลัดเข็มหมุดโดยรอบ แล้วก็เราจะเย็บ ช่องอะค่ะ เราต้องทำให้ใหญ่พอที่จะสอดยางยืดเข้าไปได้นะ ยางยืดเมย์ก็ 0.5 เซน เราเย็บโดยรอบเลยนะคะ พอเราเย็บแล้วเราจะต้องเว้นช่องว่างไว้สำหรับใส่ยางยืดนะ แล้วก็มาเย็บเป็นเส้นตรงธรรมดาค่ะ เริ่มต้นก็อย่าลืมย้ำฝีเข็มหน่อยนะ เย็บเสร็จไปรีดให้เรียบร้อย อันนี้ช่องว่างนะที่เมย์เว้นไว้ ประมาณ 2-3 เซนค่ะ ใช้เข็มกลัดค่ะ กลัดไปที่ยางยืด ยางยืดน่ะเราก็เอาแบบพันรอบเอวเรารู้สึกว่ามันไม่แน่นเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่ามันยืดมากยืดน้อยเนาะ ก็สอดเข้าไปที่ช่องว่าง ดันเข็มกลัดเข้าไปนะคะ จนมันทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลย เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึง พอมันทะลุอีกฝั่งแล้วก็ปลดเข็มออก เรายางยืดนะคะ มาทับกันแล้วก็ไปเย็บ เมย์เย็บได้ประมาณนี้ แล้วก็ดึงยางยืดกลับเข้าไปในช่องค่ะ ได้ลักษณะนี้เราก็เย็บปิดช่องนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอวเราก็เสร็จแล้ว เรามาดูแขนเสื้อกันค่ะ แขนเสื้อนะคะ เอาด้านถูกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับด้านถูกชนกัน เย็บใต้ท้องแขน พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มาพับชายแขนเสื้อค่ะ เมย์จะพับขึ้นสูงนิดนึง เพราะเมย์มีระบายด้วยนะ เมย์พับแบบนี้ เมย์ก็จะรีดก่อน แล้วก็พับข้างบนลงมาอีกนิดนึง ประมาณ1เซน แล้วก็ไปเย็บ เปิดช่องว่างไว้สลับยางยืดเหมือนเดิมนะคะ เย็บตามเข็มหมุดเลย แล้วก็อย่าลืมเปิดช่องว่างไว้ที่ยางยืด แล้วก็เดินเส้นอีก1เส้น เพื่อเป็นช่องให้สอดยางยืดค่ะ ไปดูการทำเลย อันนี้เราเย็บเส้นแรก อันนี้เราเว้นช่องว่างไว้ก่อนนะ ประมาณ 2-3 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาเย็บแถวที่2แถวนี้เย็บใหญ่พอที่ยางยืดเราจะเข้าไปได้นะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็มาสอดยางยืดค่ะ วิธีทำเหมือนกันเลย ความยาวยางยืดก็เอาพันรอบต้นแขนของเรานะคะ ว่าเรารู้สึกมันโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่ายางยืดแต่ละเส้นมาจะยืดหยุ่นไม่เท่ากัน สอดให้มันพ้นมาอีกด้านเลยนะ แล้วก็ไปเย็บ แล้วก็เย็บปิดช่องเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ แขนเสื้อเราเสร็จแล้วได้สองข้าง เราก็จะเอาแขนเสื้อมาประกบกับตัวเสื้อ อันนี้เป็นตัวเสื้อนะ ที่เราทำไว้แล้ว เอาตัวเสื้อด้านถูกนะคะมาแล้วก็เอาแขนเสื้อด้านถูก เอาใต้ท้องแขนประกบกัน กลัดเข็มหมุดโดยรอบเลยนะคะ ไล่ใต้ท้องแขนขึ้นไปถึงข้างบนไหล่ค่ะ ค่อยๆไล่จับผ้าไล่ขึ้นไปเลย เนี่ยค่ะ พอเรากลัดเข็มหมุดได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เย็บโดยรอบเลยค่ะ เย็บทั้งสองข้างนะคะ แขนเสื้อเราทำสองข้างเนาะ เย็บเสร็จก็ซิกแซก เมย์ใช้วิธีซิกแซกนะคะ แขนเสื้อเราได้ลักษณะนี้ เราก็จะทำข้างบนค่ะ ติดยางยืดช่วงไหล่ค่ะ พับลงมาเหมือนแขนเลย แล้วก็ไปเย็บเว้นช่องว่างไว้เหมือนแขน แล้วก็เดินเส้นเหมือนแขนเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย พอเราเย็บเสร็จได้ลักษณะนี้นะ แล้วก็ยางยืดค่ะ มาสอดตามช่องที่เราเว้นไว้ ความยาวยางยืดก็เอาพันรอบไหล่ของเรานะคะ ให้มันรู้สึกสบาย เนี่ยค่ะ ดึงยางยืดเสร็จเรียบร้อย เมย์ก็จะเอาริบบิ้นนะคะ มัดเป็นโบแล้วก็มาสอยติดเล็กๆค่ะ เสื้อเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสื้อเปิดไหล่ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เมย์แจ้งไว้แต่ต้นคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่แบบเปิดไหล่ก็ได้ หรือว่าใส่แบบ ปิดขึ้นมาก็ได้นะคะ ดูเรียบร้อยค่ะ ใครมีคำถามมีคอมเมนต์มีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเมย์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ